Mike Tyson, the baddest man on the planet.
Nobody can get close to me. I'm the best fighter in the world.
This is the fight the world's been waiting for.
ไฟต์นี้เดือดแน่นอน ไมค์ ไทสัน ลั่นเอาจริงดวลหมัด เจค พอล ยูทูบเบอร์จอมเกรียน จัดงานแถลงข่าวยืนยันการชกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมฤตยูดำ ไมค์ ไทสัน อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท 3 สถาบัน กับเจค พอล ยูทูบเบอร์สายมวยจอมเกรียน ที่จะมีกำหนดการเจอกันบนสังเวียนในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ โดยกำหนดการเดิมของคู่นี้จะต้องเจอกันในวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ทางด้านราชากำปั้นโลกดันมีอาการป่วยทำให้ต้องเลื่อนการต่อสู้ออกไป ก่อนได้กำหนดการใหม่ ล่าสุดทั้งคู่มาเผชิญหน้ายืนยันการปะทะกันอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านอดีตแชมป์โลกวัย 58 ปีเผยว่า ผมเจอปัญหาสุขภาพเล็กน้อย แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ทันทีที่ขึ้นสังเวียน ผมจะจัดการเขาแน่นอน ทุกอย่างจะจบลง ขออย่างเดียว เขาอย่าวิ่งหนีก็พอ ส่วนทางด้านเจค พอล ยูทูบเบอร์สายมวยจอมเกรียนวัย 27 ปี เจ้าของสถิติชนะ 10 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง เผยว่าผมรักไมค์และเคารพเขานะ แต่ผมจะไม่เป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไปจนกว่าจะขึ้นสังเวียน แล้วเราจะได้เห็นกันสำหรับการชกครั้งพิเศษนี้ หลายฝ่ายจับตามอง เนื่องจากอายุของทั้งคู่ห่างกันมากถึง 31 ปี โดยจะเป็นการชกในกติกามวยสากล พิกัดน้ำหนักรุ่นเฮฟวีเวทกำหนดการชกแบบ 8 ยก ยกละ 2 นาที และนักสู้ทั้งสองจะสวมนวมขนาด 14 ออนซ์แถมการชกไฟต์พิเศษนี้จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สังเวียน AT&T รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีความจุถึง 80,000 ที่นั่งในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ และจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Netflix อีกด้วย